สวัสดีครับพบกับผมโอโลโนลูกอีสานครับมื้อนี้ครับมื้อนี้ ตำแตงครับมื้อนี้ครับ มีเมนูมานำเสนอครับตำแตงครับมื้อนี้ ตำแตงปิ้งปลาครับ อาจจะบ่ได้กินให้เบิ่งเด้อครับคลิปนี้ครับ แต่ว่านำเสนอซื่อๆครับมื้อนี้ นี่แหละครับผม วิถีไทบ้านครับ จั่งใดเขามาเบิ่งแล้วก็ฝากกด Subscribe นำแหน่เด้อครับ เดี๋ยวขออนุญาต สับบักแตงครับ ตำแตงเผ็ดๆครับ ครับผมปิ้งปลาขาวครับ นี่ปิ้งปลาโรยเกลือครับ นี่ครับ ติดตามไปเลยครับผม ใส่ปลาลงไปเลยครับ โอ้ฮ้อนๆเด้อครับฮ้อนๆ นี่ ใส่ลงไปครับ โรยเกลือทีหลังครับบัดนี้
เขาเอาไปใส่ไฟไหมเหรอ
นี่ครับ
เดี๋ยวค่อยปิดเอาออกจากเตาก่อน แห้งเลย เดี๋ยวค่อยปิดฝาดิ
โอเคครับนี่ โรยเกลือครับบาดนี้ นี่ โรยหลายก็เค็มหลายครับ ถ้าบ่โรยเลยก็บ่นัวครับ บ่แซ่บ กรึบ นี่ครับฟังนี่ครับบัด อีกจักโต ข้าวเที่ยงครับผมข้าวเที่ยง นี่ชุดแรกครับ พลิกไปเรื่อยๆครับ นี่เรียบร้อยครับนี่ เหลือแต่ตำครับบาดที่นี่ กูผู้ใดฝานบักแตงก็ตอนใหญ่แท้ เบิ่งแหน่ล่ะว่ามันตอนบักม่วง หึ แซ่บคือเก่าครับ ล้างมือบ่ล่ะ
ว่างกากปลาเก็บบ่ทัน
มา ปิ้งปลาตำแตง ต้มปลากดครับ นี่ใส่ใบมะขามอ่อนครับนี่แซ่บๆสมๆครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดมะขามเปียกครับ รสดีผงชูรสเกลือครับ เติมลงไปครับ นี่ นี่ครับ ตำแตงครับบาดได้นี่ เดี๋ยวขออนุญาตปิดฝาแป๊บครับ พริกครับ ใส่ลงไปครับ นี่ นี่ กันกระเด็นลงไปครับผงชูรส
มันเป็นแนวมากเลยจ้า
นี่ โขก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 ครับ ใส่หลายเผ็ดหลายครับนี่ครับพริกนี่ นี่โขกพอประมาณครับ พอบุบๆครับจั่งบ่เผ็ดหลาย คือเคี่ยบ่มีติ ปลาใส่ลงไปครับ ปลาแดกใส่ลงไปครับ
ก็ตีเน่าแต่ปลามันเป็น
อู้ย
คั่วแซ่ในน้ำมันสิปะ คั่วมันสิปะเนี่ย
บักนาวครับผม ใส่ลงไปครับ โอ้ มีดก็บ่เข้า มีดจั่งไปใส่เบิด บีบลงไปครับ นี่ อืม แตงครับ
ท้องตีท้องตีเกียด
ใส่ลงไปครับ
ไหนก็จังบ่มา
อุ้ย หอมน้ำปลาแดกนี่ตำดังเลยครับ มา โขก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  โอ้ ต้นอ้อบ่ตำให้แหน่เว้ย เป็นตาเค็มแท้ล่ะ อืม ชิมมันก่อน อืม
ไปนี้ไปเปิดไปอิ่มไปแล้วเห็น
ได้แล้วบัดทีนี้ แซ่บมากครับผม เทใส่จานกันเลย คลิปนี้ผมสิบ่อาจสิบ่ได้กินให้เบิ่งเด้อครับ หรืออาจสิกินให้เบิ่งครับ รอติดตามครับ เขาเบิ่งแล้วเป็นกำลังใจให้กันแหน่เด้อ ผู้ใดก็ได้ นี่เตยทำบ่เป็น นี่โอ้ยตำบ่เผ็ดเนาะใส่บักพริกสี่หมากหนึ่งครับผมนี่ครับตำแตงเรียบร้อยครับนี่ตำเด็กน้อยครับนี่รสชาติของเด็กน้อยครับใส่แต่น้ำปลาแดกกับบักพริกครับน้ำปลาผงชูรสบักนาวครับแต่ว่ารสบ่จัดจ้านครับนี่ครับสุดยอดเลยครับนี่กินกับข้าวเหนียวร้อนๆปิ้งปลาครับอืมนี่ครับต้มปลาครับต้มปลากดครับนี่ครับใส่ใบมะขามอ่อนสุดยอดเลยสมๆใส่ใบมะขามอ่อนแล้วก็มะขามเปียกครับนี่ครับที่เด็ดปิ้งปลาขาวครับสุดยอดบักคักเลยอืมหอมนี่ปิ้งห้อยเกลือครับเนี่ยนี่ครับมาผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวเที่ยงมากินนำกันครับครับผมสวัสดีอย่างเป็นทางการครับกับโอโลโนลูกอีสานครับมามื้อนี้มีต้มปลาครับนี่ครับนี่ต้มปลาครับปิ้งปลาขาวซอยครับนี่นี่กินกับตำบักแตงครับนี่นี่ครับตำแตงแซ่บสุดยอดเลยครับนี่นี่ครับตำแตงรสชาติเล็กน้อยครับนี่แซ่บคือกันครับผู้ใดบ่ทันได้กินมากินนำกันนะครับข้าวเที่ยงครับมื้อนี้ข้าวเที่ยงข้าวเช้าก็ว่าได้ครับผมจั่งใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็ฝากกด Subscribe หรือว่ากดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปต่อไปนะครับมาผู้ใดบ่ทันได้กินมากินพร้อมกันครับนี่นี่ครับปิ้งปลาขาวครับเบิ่งนี่สุดยอดเลยครับอืมแซ่บบ่ครับนี่ครับอืมกับตำแตงนะครับอืมออกไปไสบ่ได้ครับ covid ครับไปได้แต่ทุ่งนาไปได้แต่ทุ่งนาครับนี่ปลานี่ก็ไปเอาเอาเหยาะเอาเหยาะมาครับเป็นคลิปต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วครับได้ปลาบ่หลายครับเพราะว่าน้ำน้ำคลองนี่มันมันบกลงหลายนะครับมันลดลงหลายครับก็คือว่าไปเอาแล้วก็กู้ผ้าขึ้นมาครับ อืม ได้ปลาบ่หลายครับ ได้ซ้ำที่เห็นในคลิป ในคลิปที่ผ่านมานะครับ อืม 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 ที่เด็ดเลยครับเนี่ย แซ่บมากครับ นี่ครับ ตอนมะขามเปียกเนี่ยครับนี่ แล้วก็ ยอดมะขามอ่อนครับ อืม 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 มันเนื้อปลาขาวนี่สุดยอดเลย โอ้หลุด อืม เบิ่งครับ ตัวใหญ่นี่ นี่ เห็นไหมครับ มา นี่ครับ อืม เข้าปากบาดที่นี่ อืม สุดยอด อืม บู๊ย เบิ่งครับ เบิ่งเนื้อครับ เอาลงสิครับนี่ อืม ตามด้วยคำเขาครับ อืม อืม สุดเท่านั้นครับ ความแซ่บ อ่า กินนำกันเด้อ อืม นี่แหละครับ อยู่แบบบ้านๆครับ อยู่ในเซฟเฮา อยู่ในบ้านอย่างเดียวครับ ออกไปไสบ่ได้ครับ อืม มีวิทยุคู่ใจครับ อืม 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 มีหอดไข่ครับ อืม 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 ได้ปลาบ่หลายครับได้หน่อยๆครับ ได้พอได้กินนี่แหละครับ เพราะว่าน้ำมันลดลงหลายนะครับ นี่ อืม สดน้ำมันร้อนเนี่ย สุดยอดเลย อืมแซ่บมากครับ ยอดมะขามอ่อนนี่ อืม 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 เอาสดตำแตงกันไว้กัน คำใหญ่เลยครับ มาอีกจากตัวนะครับ นี่ครับ ลงนี่เลย ลงนี่เลย นี่ อือหือ อืม นี่ครับ สดใส่กับตำแตงนี่ มาคำสุดท้ายแล้วครับเนี่ย อืม สุดยอดครับ แซ่บมากครับ อืม ครับผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้เนาะครับ กับข้าวก็มีต้มปลาตำแตงปิ้งปลานะครับ คลิปหน้าผมจะพาไปเฮ็ดหยังครับ ติดตามกันต่อไปเนาะครับกับโอโลโนลูกอีสานครับเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กันและกันเรื่อยๆเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ผมก็ลาไปก่อนเนาะครับ ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนรักษาสุขภาพ กัน ทุกๆคนเนาะครับอย่าเจ็บอย่าไข้เนาะครับป้องกัน covid สิบเก้า ให้ดีเนาะครับสำหรับคลิปนี้โอโลโนลูกอีสานลาไปก่อนเนาะครับ สวัสดีครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ